บ ฟิล์มไปฝั่งโน้นนะจะได้ไม่ต้องวนพี่ดำเนาะ จะได้ไม่ต้องวนพี่ดำฝั่งนี้นะ อ่ะกระสอบเดี๋ยวเปิดเสร็จแล้วพี่ฟิล์มวางฝั่งนี้นะ แต่ต้องระวังอันนี้ สาย โอเค พร้อมไหม ขอลมพัดหน่อย โอเค เดี๋ยวรอลูกค้ามาแป๊บหนึ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันเชื่อมต่อแล้วใช่ไหมนะ โอเคมาแล้ว เปิดแล้วจ้า วาว948ค่ะพี่ขาเปิดแล้ว วาว948ค่ะรวมกางเกงเด็กนะคะ เราฟังรีวิวจากลูกค้ามากันเยอะมากแล้วเรามีรีวิวของเราเองแล้วค่ะวันนี้ วาว948ค่ะรวมกางเกงเด็กค่ะ รวมกางเกงเด็ก100 กิโล number one in Korea เกรด AA 100 กิโล number one in Korea ค่ะ number one in Korea ค่ะ พี่ๆที่รอรายการนี้วันนี้เปิดให้แล้วนะ วันนี้เปิดแล้ว ลูกค้าถามเยอะมากเลย วันก่อนลูกค้าได้ไป แบบรีบส่ง feedback มาทันทีเลยอะรายการนี้สวยมากๆจริงๆเลยลูกค้าบอกเป็นไง แล้วก็เหลืออยู่ไม่กี่ลูกเลยด้วย เราชอบมาเปิดตอนจะหมดทุกทีเลย มาค่ะพี่ฟิล์มตัดได้เลย กระสอบที่เปิดรีวิวลูกนี้ส่งฟรีไปเลยจ้า พี่ๆอยากได้สอบใหม่พี่รีบแจ้งนะ เพราะว่าอันเนี้ย มันมีอยู่แค่3ลูกแค่นั้นมีไม่เยอะแล้ว มีไม่เยอะแล้ว พี่ๆรีบเลยนะ ใครอยากได้กระสอบใหม่รีบเลย รายการเนี้ย เสียงชัดภาพชัดนะคะเสียงชัดภาพชัดนะ โอเค เสียงชัดภาพชัดนะจ๊ะ เรามาดูกันค่ะว่าที่พี่ๆเขาบอกเราว่ารหัสนี้มันออกสวยมากจริงๆอ่ะมันจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันรหัสวาว948 number one in Korea จ้ะ วาว948ค่ะ จำนวน น่าจะเยอะอยู่นะ100 โลนะคะตัวนี้100 โล อ่ะ วันนั้นเราเปิดอะไรนะ ที่กางเกงเด็กเหมือนกันอะ154ไหมพี่ไม่แน่ใจ
FJ เหรอ
เออใช่ไหมอ่ะเนี่ยใช่ใช่380ตัวอ่ะตีว่า350ตัวบวก อ่ะปูขอตี350ตัวบวก350ตัวบวกบวกนะคะ350ตัวบวกบวกมาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พี่เด็กโตก็มีนะ เด็กโตก็มีพี่พิมพ์ นี่ค่ะ ใส่หุ่นกันไหม ใส่หุ่นตัวไหน นี่ลูกค้ายีนยีนยีนมียีนมีคอตตอนรวมกันรวมกัน ส่งฟรีนะส่งฟรี ส่งฟรีค่ะมีคอตตอนนะยีนตอนนี้ที่เจอนะลูกฟูกลูกฟูกลูกฟูก ลูกฟูก ตัวนี้เป็นงานของ ญี่ปุ่นนะคะเคลียร์ ของ Hard Off นะ นี่ยี่ห้อก็ได้อยู่นะตัวนี้ก็งานโคเรียนะคะไซส์เล็กสุดที่เจอตอนนี้ S นะ S มันอะไรอ่ะ ประมาณ สักเท่าไหร่ได้ S เนี่ย เอ้ามีเสื้อติดมาตัวนึงอ่ะ แต่ว่าแก๊ปนะ ลูกค้าได้ไป อ๋อได้แก๊ปมาตัวหนึ่งติดอยู่ในกระสอบนะ ใส่ได้ปะ
ผู้ชายเสื้อผู้หญิง
เออแมนแมนว่ะแมนแมนนี่ลูกค้าสวยมากเลย ตัวนี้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 ไซส์145ไซส์115ก็8-9 ปีได้นะ8 ปี 9 ปีได้ ตีว่า350ตัวบวกเลยพี่เนาะ350ตัวบวก350ตัวบวกบวก มียีนนะมี cotton รวมกัน มี cargo ด้วย cargo ยีน cargo ยีน cargo ยีน cargo พี่ฟิล์มยกเลยสลับไว้พี่ฟูเลยจะอันไหนถ่ายรูปก็ไว้ฝั่งอ้าว
รีวาย
อะไรวะหยิบอยู่ตั้งหลายตัวไม่เจอ รีวายค่ะ ฟึบ แล้วฝั่ง ใช่ใช่เนี่ยขาม้าขาเตอขาบานจ้ะ ได้เบิร์ดได้เบิร์ด
จำค่ะจำ
ขาจำนะ jogger pants นะยีน cotton รวมกันเลยในกระสอบ ตีว่า350บวกแต่บุ๊คคิดว่านี่น่าจะได้หลัก400อยู่นะ น่าจะได้อยู่นะ400เนี่ยสวยจังเลยยีนสีเข้มอ่ะ Uniqlo
ยูนิโคล
ลูกฟูกลูกฟูก ลูกฟูกสวย ลูกฟูก สวยจัง นี่น่ารักมากเลยอ่ะ
ลูกฟูก
โอ้ลูกฟูกก็สวยเนาะ อุ้ย GU ค่ะ GU ยี่ห้อเด็ดอีกแล้ว
ยูนิโคล
ยี่ห้อเยอะนะ Uniqlo เยอะนะโอ้ยสวย สไตล์ขาดสวยๆ นี่เป็น cargo นะ ตัวใบโพด้วย
แจ็คตกชัก
โอ้สวยอ่ะ โอ้ย พี่จ๋าเล็กสุดประมาณไซส์80 90ค่ะใหญ่สุดตอนนี้ที่เจอคือไซส์150อ่ะตีว่า ตั้งแต่1 ขวบนะ80 90จนถึง9 ขวบมีหมดทุกไซส์เลยอ่ะง่ายๆเลย ง่ายๆเลยได้หมดทุกไซส์เลยพี่ขาบานๆขาเต๋อๆนะเนี่ย8-9 ปีอย่างเงี้ย นี่สวยมากเลยอ่ะเข้มทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ยเข้มมากเลยส่งฟรีสอบนี้จัดไป ส่งฟรีส่งฟรี
ตัวแรก
ส่งฟรี ฟิล์มจ่ายค่าส่ง ลูกฟูก็สวย น่ารัก น่ารักมาก โอ้ดูดิ รีดกระสอบละ600นะคะรีดกระสอบละ600ถ้าพี่ต้องการให้รีดนะกระสอบละ600นะ ใหม่มากเลยอ่ะ
ใช้ชื่อจริงว่าลืม
นี่น่าจะติดมานะ
ชื่อจริงในลงศักดิ์
อุ้ยสวยอ่ะไซส์110นะก็สวยเลยอ่ะ ส่งฟรีพี่สอบนี้ส่งฟรี ส่งฟรีของสวยๆเลย ลูกฟูกก็สวยนะลูกฟูกออกสวยๆเลยอะซาร่า ซาร่าผู้หญิง นี่ก็หลักพันอยู่นะงานในช็อปอะ แก๊ปค่ะ โอ้ยี่ห้อเยอะมากเลยอะกระสอบเกาหลีอะแต่ออกแบรนด์ญี่ปุ่นแบบเพียบเลยอะดูดิ ใหม่อะใหม่มากเลย เปิดป้ายวาวก็ ใช้เป็นอยู่ไม่กี่คำคำว่าสวยกับใหม่ ใช้เป็นอยู่แค่นี้ นี่เป็นสไตล์แบบ ขาแบบผ้าบอยอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ เฮ้ยน่ารักน่ารัก น่ารักมากเลย รีด600นะคะกางเกงเด็กรีดพี่ก็คุ้มค่ะ
โอ้เนวี
โอเนวี่จ้า แก๊ปเบบีจ้า น่ารักสุดๆ
ตัวนี้สวย
เนี่ยไซส์ใหญ่สุดแบบ140พี่แบบว่าน้องแบบ9 ปี 10 ปีอย่างเงี้ยใส่ได้อ่ะ Uniqlo อ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยพี่ฟิล์มดึงให้หน่อยดิ หลวมอ่ะอ๋อมันติดแล้วเหรอ มันติดแล้วใช่ไหมอันนี้ไงดึงได้อยู่ นี่ โอเค นะ โอ้เท่ว่ะ เลิศเลิศเลิศ
รีวายเบบี
รีวายโอ้ นี่แบบว่ากำลังเดินนะกำลังเดินตอแตะตอแตะ
แล้วก็รีต่อ
รีต่อเอาปะลูกฟูกเฮ้ย ลุ้นไหม ลุ้นไหม พอเจอ Wrangler เปล่าลุ้นเปล่า มันต้องมีดิ มาซะขนาดนี้ละ มันต้องมี นี่ Baby Doll นะ แบรนด์ดังของญี่ปุ่นเขา Uniqlo นะ มาเยอะเหลือเกิน นี่ หลักพันมีพี่งานในห้าง Guess ค่ะ อ่ะ Uniqlo ต่อนะ Uniqlo ต่อนะ ถ้าแบบ
ทีนี้เดี๋ยวคุณทิ้งก็มารับลูกใหม่ด้วย
ใหม่สวยรส รับรองว่า เราเปิดป้ายวาวเนี่ยลูกค้าฟังกันเบื่อ ซาร่าจ้ะ ลูกค้าเบื่อลูกค้าบอกว่าอะไรวะพูดเป็นอยู่แค่สองคำ สวยกับใหม่ คำอื่นพูดไม่เป็นหรือไง มันงานมันก็ออกอยู่แค่นี้พี่ จริงๆอ่ะ นี่ประมาณสัก350 ถึง 400 ตัวนะคะ ลดมากค่ะลดมากค่ะ อ่ะ MPS นะคะ เลิศมาก350 ถึง 400จ้ะ
นายโอนมาก็
กระสอบใหม่น่าจะว่างอยู่อีก1 หรือ 2นี่แหละพี่รอบนี้มีไม่เยอะแล้วนะคะเพราะว่าเราขายไปเรื่อยๆแล้วตั้งแต่ตู้เข้าแล้วนะคะคือไม่ได้เปิดไลฟ์เลย ใครอยากได้สอบนี้แจ้งมาเลยนะคะ พี่ฟิล์มแจกค่าส่งให้ H&M ค่ะ นี่เนาะเด็กโต
Uniqlo
Uniqlo สวยมากเลยเนาะเข้มสวยมากเลยอ่ะรีดกระสอบละ600จ้ะ อ้าว H&M อีกแล้วนะคะ H&M โอ้ยี่ห้อเยอะว่ะ ดูดิโอ้ยสวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลย ยี่ห้อก็เยอะนะ ผ้าแบบใหม่มากสะอาดมาก จัดว่าเด็ดกระสอบ AA ค่ะพี่คะ กระสอบ AA ดูดิ ผ้าก็สวยดีอะ350 ถึง 400ตัวจ้ะ จัดไปเต็มเหนียว ส่งฟรีไปเลยสอบนี้ เยอะนะ ป้ายยิ้ม เฮ้ยเราต้องเจอ Wrangler เดี๋ยววะ เราเจอรีวายกับลีขนาดนี้แล้วอ่ะ เออเราต้องเจอแน่เลย นี่งาน deadstock ป้ายห้อยก็มีนะ งานมือหนึ่งป้ายห้อยพี่สียังเข้มเลยอ่ะ งานเขาแบบ Guess ค่ะ Blue Dog เจนิม H&M จ้ะ ยี่ห้อเขาเยอะอีกแล้ว นี่งานบอยงานบอยเด็กใส่น่ารักอ่ะ
ลี
โอ้โห เจอรีบ Wrangler มาดิ Wrangler มาดิ Wrangler ต้องมา โพแลมโพแลมโพแลม โอ้ลูกฟูกเขาสวยมากเลยอ่ะ ยี่ห้อดีว่ะ Uniqlo เยอะ โอ้เยอะมากเลย Uniqlo เยอะ เนาะออกแบรนด์ญี่ปุ่นเยอะเนาะ แบรนด์ญี่ปุ่นออกเยอะมาก รวมชายรวมหญิงเลยนะคะอันเนี้ย ตัวนี้ก็ยูแน่เลย สีม่วงพาสเทล น่ารักอะ ลูกฟูกสวยว่ะพี่ชอบว่ะลูกฟูกน่ารักมากเลยอะ ลูกฟูกน่ารักอะ รีดนี่กางเกงเด็กนี่ลูกค้าคุ้มนะ ใช่ใช่เพราะว่ามันเยอะ มันเยอะลูกค้าคุ้ม ขาบานขาใหญ่อะไรเงี้ยนะ ลูกค้าคุ้มเลย รายการนี้ได้รีบ ลูกฟูก นี่พี่ไปแยกได้เลยนะ แบบแยกลูกฟูกแยกคอตตอนแยกยีนนะแล้วเวลาแขวนอะไรเงี้ยจัดเซตแยกแบบโทนสีอะไรเงี้ยนะโอ้ขึ้นเลยอ่ะเพราะว่าบางทีมันอยู่ในหุ่นอย่างเงี้ยเอ้ยอยู่ในกระสอบอย่างเงี้ยอาจจะมองไม่ออกเงี้ยแต่พอแบบเราจับเซตเราแยกใส่หุ่นอะไรเงี้ย มันก็จะ ดูแบบ ดูหรูหรา ดูหรูหราดูแบบ น่าจับต้องอะไรเงี้ยเนาะ งานสวยมากเลยอะ สวยมาก Uniqlo นี่ถือว่าค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะ แบบจำก็สวยเนาะ โอ้ยสวยสวยเนี่ยดูดิลูกฟูกสวยๆอย่างนั้นเลยอะ ลูกฟูกอะ หลักๆก็จะได้ยีนเยอะหน่อยนะคะ ยีนจะออกเยอะหน่อย งานใหม่ๆอย่างนั้นเลยค่ะ GU อ่ะ GU นี่เด็กประมาณสัก10 ปีได้แล้วนะ ตัวนี้อะไรวะ สวยมากเลยเข้มมากเลยนะพี่เนาะ โอ้โอเนวี่ค่ะ ยี่ห้อเยอะอ่ะหยิบมานี่แบบแบรนด์ออกติดๆกันเลยเนาะ ตัวนี้ก็สวยว่ะ ตัวนี้ก็สวยแบบแนวฮาวาย โอ้โห ผู้ชายก็พี่ว่าผู้ชายออกเยอะกว่านะ
ได้เยอะ นี่สวยมากขาจำลูกคู่
โอ้ เด็ดว่ะ เปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นนะคะได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ ใครอยากได้สอบใหม่พี่แจ้งแอดมินทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะ ใครอยากรับสอบนี้พิมพ์รับมา H&M ค่ะ ยี่ห้อถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะ แบรนด์ โปโลค่ะ Ralph and Lauren นะคะตัวนี้เป็นยีนแท้โปโล เข้มมากจริงๆอ่ะ เข้มสุดๆขาบ้านขาใหญ่นะเวลาใส่หุ่นก็สวยค่ะ ทรงแบบนี้ ดูดิ เอวสูง รีบเลยพี่รีบเลยรีบเลย รีบแคปหน้าจอมาเลย รีบแจ้งแอดมินได้เลยนะ พี่จะแจ้งเป็นรหัสก็ได้นะ รหัสนี้ก็ได้948เนี่ย นะคะแจ้งได้เลย MPS นะคะ MPS พี่แจ้งมาได้เลย ใครอยากได้สอบใหม่ ลูกฟูกเขาสวยดีอะ บลูด็อกนะ งาน เคลียร์ในห้าง
รีวาย
โอ้รีวายมาอีกแล้วอ่ะรีวายกับรีได้หลายตัวแล้วค่ะเชียร์ สวยมากเลย ด้านหลัง ยีนออกเยอะนะเนี่ย นะ คลาสสิกยีนออกเยอะ โอ้ยเด็กโตก็สวยนะ สไตล์ขาดเดิมๆน่ารักดีโอ้ดูดิน่ารักอ่ะน่ารักมากเลย กำลังเดินไวต่อแตะ อ๋อแก๊ปนะแก๊ปโอ้ตัวนี้น่าจะสักแบบ10 ปี12 ปีอ่ะ โอ้ได้ยี่ห้อเยอะมากเลย ตัวนี้ก็แก๊ปนะคะ แก๊ปสีเข้มเนาะ เข้มมากเลย เข้มสวยมาก แก๊ปอีกแล้วค่ะ แก๊ปลูกฟูกค่ะ
ยูนิโคล
นี่บางตัว Uniqlo นะแต่พี่ก็ข้ามไปนะ เอาอะไรอ่ะ ในตู้เย็นไงทำไมไม่ไปเอาอ่ะบอกพี่ออยเร็ว พี่ฟิล์มด้วยให้พี่ฟิล์มด้วย H&M ค่ะ H&M เรียกพี่ออยเลยลูก ให้พี่ฟิล์มด้วย นี่ดู สไตล์ขาดเดิมๆเลยพี่โอมเอาน้ำเย็นให้แพรวากับฟิล์มกดหน่อย สไตล์ขาดน่ารักมากอ่ะขาดแบบขาดเดิมๆ วีโคโค่นะ skinny นะ เด็กเล็กๆนะคะ Uniqlo นะ Uniqlo เยอะ Collection Chic Denim ให้พี่ฟิล์ม ขวดหนึ่งค่ะ ขาบานขาบานแบบเนี่ยน่ารักจังเลยอ่ะเด็กๆโอ้ อ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตดูด้านล่างนะคะลูกค้า โกยๆนะคะ ตัวไหนข้ามไปต้องขออภัย รับรองว่า สวยแน่นอนเพราะว่าเรายกกันมาก็ ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้ว เรายกมาให้ลูกค้าดูครึ่งหนึ่งแล้ว Uniqlo ค่ะพี่ โอ้ยสวยอ่ะ เนี่ย เราข้ามก็ทำใจไม่ได้อีกละ โอ้สวยจังเลยอ่ะ สวยมากเลย ไอ้ที่ข้ามไปก็เข้มๆทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยดูดิ สวยๆนั้นเลยอ่ะ อุ้ย cargo ค่ะ cargo เด็กอ่ะ โอ้ นี่นะยี่ห้อดีๆอย่างนั้นเลยนะ ที่แบบ ข้ามไปนะลูกค้ามีอีกอ่ะพี่อีกเยอะเลยอ่ะ อีกเยอะเลยอ่ะ นี่ดูดิ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ Baby Doll นะ
โอ้คาร์เบอร์
โอ้ยสวยมากสวยมากสวยมาก ตัวนี้โลโก้แปลกๆอ๋อทอมมี่นะ <laughs> ทอมมี่ Tommy Hilfiger ขนาดว่าเราข้ามไปแล้วนะ เราข้ามไปแล้วด้วยซ้ำนะ โอ้ยี่ห้อดีมากเลยอะ แบรนด์ออกเยอะมากเลยพี่แล้วผ้าก็ถือว่าสะอาดมาก งานโอเคมากเลยอะ แบรนด์ญี่ปุ่นออกเพียบเลย ไซส์สวยน่ารัก ไซส์น่ารัก ใครอยากได้สอบใหม่พี่รีบแจ้งมาเลยนะรีบแจ้งมาเลย รีบเลยใครอยากได้สอบใหม่รีบเลย รีบแจ้งมาได้เลยนี่ Uniqlo Uniqlo อ่ะพี่ฟิล์มไม่ต้องก้ม
ยูนิโคล
โอ้ตัวนี้ก็สวยพี่ฟิล์ม โอ้สวยมากเลย โอ้นี่ H&M นะโอ้นี่ก็ H&M โอ้โห ข้างล่างนี้แบบ นี่ตัวนี้ก็สวยโอ้ยนี่ก็ H&M โอ้ตายละตายละตายละ เอายี่ห้อเยอะอ่ะ โอ้นี่น่ารักน่ารัก โอ้ อันนี้เหมือนทรง cargo เลย เออ cargo ว่ะ นี่ลูกฟูกลูกฟูกอะไรวะสวยจัง ลูกฟูกสีฟ้าสวยดี โอ้นี่ก็สวย โอ้ยแก๊ปด้วยนะตัวนี้แก๊ปด้วยดูดิ น่ารักมากเลย ตัวนี้งานมือหนึ่ง เฮ้ยเราไม่เจอ Wrangler จริงๆเหรอวะ เออแปลกมากเลย นี่ Uniqlo ปกตินี้เราจะต้องเจอครบนะสามยี่ห้อนี้เขาต้องมาด้วยกัน อันนี้ Zara อย่างเงี้ยอู้ยี่ห้อเพียบเลยอ่ะ โอ้ นี่ปูข้ามไปหลายตัวมากเลยพี่ top 10 นะ นี่ Uniqlo อีกแล้วขออนุญาตข้ามไปเลยนะ นี่ก็ Uniqlo อีกแล้ว โอ้ยสวยว่ะพี่ อีกเยอะเลยพี่ อีกเยอะเลย อ่ะ ลูกค้าใครอยากได้สอบนี้พี่แจ้งมานะส่วนพี่ๆท่านใดสนใจอยากรับกระสอบใหม่นะคะพี่ท่านใดสนใจอยากรับสอบใหม่นะพี่แคปหน้าจอแล้วทักแชทแจ้งแอดมินมาได้เลยนะคะแจ้งมาได้เลย กางเกงเด็กรหัสนี้มีไม่เยอะแล้วนะคะมีไม่เยอะแล้วโอเคอ่ะเดี๋ยวปุ๊กขอตัวปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่กับไลฟ์ถัดไปไปแล้วสวัสดีค่ะ